มาแล้วครับเขียวเสือเอิญครับ โอ้ เบเวเลียดอยู่นี่ นี่แหละแนวมันมา นี่ละนี่ละ ดึงถอยเลยดึงถอย
ไม่ได้ให้หน้าลูก
ดึงถอยเอาผีอ่ะ
แล่นลงไปให้หน้าเลยดิ
โอ้สภาพ สมสะอื้นนะ เอามาไปอะไรหักใส่ออกพูดกันเลยล่ะตามทำไม
ดินทมไม้เดี๋ยวทำเปลง รู้ว่ามันเพียงกันนะ
ปันลง
โอ้โสเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสะอื้น ว้ายโอ้ยทางนี้พัดเดสตาร์ททอดเครื่องอยู่ลักดึงก่อนแล้วโอ้ของแท้เขาอยู่เรือเป็นจังได เป็นจังได เป็นจังได เออโอ้แน่นอนเลยว่ะของเขาเลยว่ะ ไอ้การวะ อย่ารอวะ
โอ้เครื่องไม้ตั้งแรงกันเลยเนาะ
เออแต่มันดังนิ่มดีว่ะ
จบกับ จบก็ตกมาแต่ตองอยู่
สองมา120,000เด้อขั้นนี้เด้อ เออเสียงมันดังดีดีอะ จอนเดียวซื้ออื่นครับ เจอสร้างบิ๊กลากทวนเลย ขึ้นเรียบร้อยครับ